อบจ.นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
ข้อปฏิบัติก่อนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ซิโนฟาร์ม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี อันดับแรกที่สำคัญคือการเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนฉีด นอนหลับให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ ชา กาแฟ สำหรับคนที่ดื่มเป็นประจำ ไม่ต้องงด ต้องไม่มีไข้ หรืออาการใดๆ งดออกกำลังกายหนักก่อนและหลังฉีดวัคซีน 2 วัน ไม่จำเป็นต้องงดน้ำ งดอาหารก่อนการฉีดวัคซีน อันดับ 2 วันฉีด สิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อม คือ ตรวจสอบวันนัดหมายผ่านทาง SMS ที่ท่านได้รับ หรือตรวจสอบวันนัดหมายผ่านทาง vstatus.sisacloud.com หากพบสิทธิ์ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อแสดงตนในวันฉีด ณ สถานที่ฉีด และแจ้งข้อมูล ประวัติการรักษา โรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยา หรือแพ้วัคซีน โดยไม่ปกปิดข้อมูล สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือที่จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ และควรฉีดแขนข้างที่ไม่ถนัด อันดับ 3 หลังจากการฉีดเสร็จให้นั่งพักคอยสังเกตอาการ 30 นาที หากมีไข้สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ โดยเว้นช่วงห่างกัน 6 ชั่วโมง ห้ามรับประทานยาจำพวก บรูเฟน อาคอกเซีย ซีเบร็กซ์ เด็ดขาด 3. ข้อกำหนดสำคัญที่ควรทราบ 1. ใช้บัตรประชาชนตัวจริงเพื่อยืนยันตัวตน ณ วันฉีดเท่านั้น 2. วัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 มาก่อนเท่านั้น 3. ทั้งนี้สำหรับวัคซีนซิโนฟาร์มทุกโดสมีประกันภัยกรณีได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน โดยมีรายละเอียดความคุ้มครองดังนี้ กรณีเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าจำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาท กรณีค่ารักษาพยาบาล ผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในจำนวนเงินเอาประกันภัย 30,000 บาท เงื่อนไขการรับประกันภัย คุ้มครองภายใน 90 วัน นับจากวันที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ยังไงก็ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ใส่แมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่าง และหลีกเลี่ยงไปในที่แออัด เพื่อลดความเสี่ยงทั้งตัวเราและคนที่คุณรักด้วยนะคะ
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ